บอยรถบ้านสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับรถในตระกูลโตโยต้าซึ่งเป็นกลุ่มอีโคคาร์ที่น่าใช้อีกคันหนึ่งนะครับก็เป็นรถเจ้า Toyota Yaris นะครับโฉม Ativ นะครับคันนี้ตัวรถเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ลิตรนะครับเป็นตัว E รุ่นนี้จะเป็นการปรับโฉมจากตัวที่เป็นแบบแฮชแบ็กหรือเรียกว่า ห้า ประตูมาเป็นแบบซีดานที่เป็น สี่ ประตูนะครับรุ่นนี้ก็จะเป็นปี สองพันสิบเจ็ด แล้วเนาะจุดโดดเด่นของ Toyota Yaris คันนี้เริ่มตั้งแต่ในส่วนของกระจังหน้าที่มีการปรับโฉมนะครับสังเกตรูปลักษณ์เนี่ยจะให้ความสวยงามคล้ายๆกับโฉมของ Vios นะครับก็เป็นกระจังหน้าสีขาวตัดสีดำเจ้าไฟหน้าคันนี้นะครับก็จะมีรูปทรงที่โฉบเฉี่ยวนะครับให้ความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้น จุดเด่นของรถคันนี้นะครับที่น่าสนใจอีกส่วนหนึ่งก็คือแม็กรุ่นนี้นะครับจะลงแม็กมาให้เรียบร้อยเนาะเพิ่มความหล่อของตัวรถกันเลยนะครับตัวยางก็เป็นยางใหม่ปี สองพันสิบเก้า นะครับรูปลักษณ์อีกส่วนหนึ่งที่ทำให้เจ้ายาริสหลายๆรุ่นเนี่ยได้รับความนิยมก็คือรูปทรงที่ให้ความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้น รุ่นนี้นะครับไฟเลี้ยวก็จะมีการปรับเข้ามาอยู่ในส่วนของกระจกด้านข้างแล้ว มือจับนะครับเจ้าของเดิมเนี่ยก็ป้องกันโดยการใส่ฝาครอบมือจับเพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถมาดูทางด้านหลังของตัวรถรุ่นนี้นะครับลักษณะของตัวด้านหลังก็อย่างที่บอกนะครับปรับเป็นรุ่นซีดานหรือเรียกว่ากึ่งเก๋งรูปทรงไฟท้ายก็มีการปรับโฉมจากรุ่นที่เป็นแบบแฮชแบ็กห้าประตูให้ความสวยโฉบเฉี่ยว สัญลักษณ์ที่เป็นความเด่นของเจ้ายาริสเนี่ยก็จะมีโลโก้คำว่ายาริสเอทีฟนะครับจุดเด่นตรงนี้โอเคเดี๋ยวผมจะไปลองขับรถเจ้าโตโยต้าคันนี้กันระหว่างขับจะมีความนุ่มนวลมากน้อยเพียงใดเพราะว่าเมื่อใส่แม็กมาหลายคนคงมองว่าเอ๊ะใส่แม็กมาจะมีเสียงเข้ามารบกวนไหมไปเดี๋ยวไปลองดูกันเลยดีกว่า
โอเค เดี๋ยวผมก็จะมาลองขับรถนะครับ เจ้า Toyota Yaris Ativ คันนี้เนาะ มันเข้ามาใหม่เนี่ย มันจะขับนุ่มไหม เพราะว่าเวลาส่วนใหญ่เนี่ย ลูกค้ามาเนี่ย ลูกค้าเขาหลายคนเนี่ยเขาอยากลองขับ หรือบางคนเนี่ย เห็นแต่รูปเนี่ยยังไม่ได้ลองขับ ก็อยากจะรู้ว่า เอ๊ะ แล้วถ้าขับเนี่ยจะนุ่มไหม แล้วมีใครมาลองขับหรือยัง ผมเองอะเมื่อรีวิวก็ลองขับด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวน้องติดเบลนิดนึงนะครับ ตอนนี้นะครับก็ไมล์เนี่ยอยู่แค่ ห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย กิโลนะ จะลองขับระยะสักประมาณ สามถึงสี่ กิโลนะครับ แล้วก็ใช้อัตราความเร็วสัก อ่า ห้าสิบหกสิบ พอนะครับ ตัวยางเนี่ยนะครับ เป็นยางแก้มเตี้ย ผมบอกก่อนเลยว่ายางเนี่ยรู้สึกเปลี่ยนมาเป็นยางแก้มเตี้ยใส่แม็กมา ซึ่งกรณีใส่แม็กมาเนี่ยหลายๆคนจะมองว่าจะมีเสียงรบกวนเข้ามาในห้องโดยสารไหมนะครับเดี๋ยวผมลองขับนะครับ แล้วก็ใช้ความเร็วสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลเมตรพอนะครับ ลักษณะผมว่ามองว่าตัวเสียงที่จะเข้ามารบกวนเนี่ยไม่ไม่มากนะครับ แล้วก็ตัวยางเนี่ยวิ่งค่อนข้างนุ่ม ในลักษณะความโดดเด่นของรถคันนี้เนี่ยผมบอกแล้วว่าพอเปลี่ยนแม็กมาเนี่ยหลายคนมองเฮ้ยมันมันแล้วมันจะมีเสียงรบกวนไหมผมว่ามันไม่มีนะมาดูนะครับลักษณะภายในของเจ้า Toyota Yaris คันนี้ก่อนนะครับก็อันดับแรกผมไล่ตั้งแต่ในส่วนของคอนโซลหน้านะครับของผมที่เป็นในส่วนของพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยรุ่นนี้นะครับก็จะมีโหมดคล้ายๆพวงมาลัยแบบโหมด multi แหละแต่มันจะมีโหมดครอบคลุมแค่ตัวในส่วนของโหมดเครื่องเสียงนะครับแล้วก็ปรับโหมดขวามือเนี่ยจะเป็นในส่วนของการเชื่อมต่อของโทรศัพท์มีการรับวางสายได้นะครับไล่ในส่วนของคอนโซลหน้าต่อมานะครับดีไซน์ตัวนี้นะครับก็ค่อนข้างสวยกว่าในรุ่นของ Yaris Yaris ที่เป็น Yaris ตัวแฮชแบ็กนะครับเพราะว่ารุ่นนี้จะเป็นแบบซีดานละ ตัวดีไซน์ที่เขาใส่เข้ามาก็ค่อนข้างสวยงามนะครับไล่ตั้งแต่เครื่องเสียงเลยนะครับนี่มีโหมดนะครับต่างๆมีปุ่มสัมผัสมีโหมดให้เลือกอยู่ทางด้านบนนะครับก็ รองรับในส่วนของ Bluetooth ยู เอส บี นะครับช่อง เอ ยู เอ็กซ์ ตัวแอร์เป็นแอร์แบบดิจิตอลเนาะก็มีโหมดในการปรับอยู่ทางด้านล่างนะครับก็ปรับในส่วนของพัดลมแล้วก็ความเย็นของตัวแอร์นะครับแล้วก็เลือกโหมดต่างๆไม่ว่าจะให้ลมนะครับปรับหน้าปรับเท้าหรือปรับทั้งหน้าและเท้าได้นะครับก็มีโหมดแค่สองกดเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ตัวช่องแอร์เนี่ย ค่อนข้างใหญ่นะครับ ความแรงของตัวแอร์ก็จะกระจายได้ค่อนข้างทั่วนะครับแผงด้านข้างฝั่งขวามือผมเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะให้น้องนะครับค่อยๆสไลด์ให้ดูก็จะมีในโหมดของโหมดนะครับพับกระจกไฟฟ้าได้นะครับรุ่นนี้ก็พับกระจกไฟฟ้าได้นะครับกรณีที่เราขับแล้วมันไม่อยู่ในสายตาของเราเราก็สามารถปรับโหมดต่างๆแล้วปรับกระจกให้เข้ากับสายตาของผู้ขับขี่ได้แล้วก็รุ่นนี้นะครับเป็นกระจก ออโต้ฝั่งคนขับนะครับปรับลงออโต้ปรับขึ้นออโต้นะครับ ตัวเบาะของตัวรถนะครับคันนี้จะเป็นเบาะผ้านะครับเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำนะ ค่อนข้างนุ่มแล้วก็ความสะอาดของตัวรถเนี่ยคันนี้ผมว่าพร้อมใช้เลยนะครับไม่ว่าจะห้องของผู้โดยสารทางด้านหลังเนี่ยตัวเบาะก็ยังใหม่สวยงามนะครับสาย belt ไม่มีขาดไม่มีการดัดแปลงสาย belt ใดๆทั้งสิ้นนะครับ
เป็นไงครับก็ไปลองขับมาแล้วทีนี้มาฟังราคากันนะครับอย่างเจ้ายาริสคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง นะครับตัว E เวลาถ้าเราไปดูรถใหม่เนี่ยผมบอกเลยขายอยู่ หกแสน กว่าแต่บอยรถบ้านนำมาขายเพียง สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับราคาไม่สูงแล้วก็เป็นรถยนต์ที่น่าใช้เหมาะสำหรับคุณน้องนักศึกษาหรือพนักงานบริษัทที่ต้องการหารถในเรทผ่อนที่ไม่สูงผมแนะนำเลยเจ้าคันนี้นะไม่ควรพลาดนะครับหรือถ้าสนใจอยากสอบถามรายละเอียดว่าผ่อนเท่าไหร่นะครับหรืออยากมาลองดูรถสามารถติดต่อได้ที่ไหนก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ผมนะครับ ศูนย์ เก้า แปด สอง สี่ เก้า หก ห้า สี่ ห้า ติดต่อเลยพี่มอดนะครับก็โอเคเดี๋ยววันนี้ผมแนะนำแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวครั้งต่อไปเอารถรุ่นไหนมาแนะนำกันก็ไปติดตามชมได้นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ในทุกๆช่องทางของบอยรถบ้านด้วยนะคะ